ผมคิดอะไรไม่ออกในตอนนี้ เราต้องแสดงความยินดีกับแมนซิตี้ มันเป็นการเดินทางที่เหลือเชื่อสำหรับเราตลอด สิบ เดือน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการคว้าแชมป์และเราวืด
ตำนานนำนาน สองร้อยสี่สิบแปด วันช้างตกต้นไม้อาร์เซนอล ซีซั่นที่แล้วลุ้นแชมป์เต็มตัวเล่นกันโคตรดีตั้งแต่ต้นซีซั่นนำมาเหนือๆพอปลายซีซั่นไม่เหลือโดนซิตี้แซงนิ่มๆทำเอาแฟนบอลฝันค้างอดได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในรอบ ยี่สิบ ปีซะอย่างนั้น อยากดูบอลชัดๆ ลื่นๆ ฟรีๆ แอดไลน์ไปที่ ดี เอ็น ดี บี ที่พวกเอ็งเห็นในโลโก้ อาร์เซนอลขุมกำลังพร้อมอาร์เตต้าก็พร้อมพาทีมนำจ่าฝูงตั้งแต่เดือนสิงหาคมเอาง่ายๆตั้งแต่เริ่มซีซั่นนั่นแหละที่อาร์เซนอลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการมีแต้มนำรองจ่าฝูงห่างถึง แปด คะแนนและหลังผ่านไป สิบแปด เกมแถมยังมีช่วงเคยทิ้งห่างรองจ่าฝูงถึง สิบเอ็ด คะแนน สิบหก นัดแรกชนะไป สิบสี่ แต่พอใกล้เข้าโค้งสุดท้ายช่วงเดือนกุมภาดันไปแพ้เอเวอร์ตันและเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วยังโดนซิตี้ที่ไล่มาติดๆขย้ำอีก สาม ประตูต่อหนึ่งพลพรรคปืนโตยังเรียกสติสตังกลับมาได้สมานสามัคคีกันเก็บชัยชนะ เจ็ด นัดรวดแล้วไปเสมออีก สาม นัดรวดในเดือนเมษาอาการไม่ค่อยดีแล้วจากนั้นโดนซิตี้เปิดบ้านรัวใส่อีก สี่ ประตูต่อหนึ่งผู้เล่นขวัญกระเจิงกันไปหมดทำให้ ห้า นัดสุดท้ายแพ้ไปอีก สอง เสียแชมป์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบแฟนบอลงงงกันทั้งโลก
สิ่งที่เราทำได้ก็คือพยายามชนะในทุกเกมที่ยังเหลือ มันยังไม่จบลง แต่แชมป์อาจจะไม่ได้อยู่ในมือเราอีกแล้ว
หลังจากบุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในเกมรองสุดท้ายทำให้อาร์เซนอลกลายเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกด้วยระยะเวลายาวนานที่สุด สองร้อยสี่สิบแปด วันเป็นสโมสรที่ขึ้นอยู่หนาวหนาว ยาวนานที่สุดแต่ไม่ได้แชมป์อาร์เซนอลนำหน้ายาวนานได้บทเรียนมากมายและยิ่งใหญ่นี่คือฟุตบอลพวกเขาทำดีมากๆแล้วทั้งเปลี่ยนแปลงสโมสรสร้างความมันให้กับแฟนบอลขาดไปแต่ความเก่าและความนิ่งอาร์เซนอลทำทุกอย่างเต็มที่แล้วแต่ยังทำได้ไม่ดีพออยากดูบอลชัดๆ ลื่นๆ ฟรีๆ แอดไลน์ไปที่ ดี เอ็น ดี บี ที่พวกเอ็งเห็นในโลโก้